คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติ สถานที่และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีอยู่จริง มีฉากการร่วมรักของตัวละคร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับ ผม vatanabe กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง ไม่อยากแก่ตายหรือไงอันดาโดยคนที่เขียน Somethingsblue ตอนที่ 24 นะครับ ถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปอุดหนุนคุณที่เขียนกันเยอะๆนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ 24 ขอร้องละอย่ามาเลย เราจะไปหากำนันกันจริงๆเหรอ อันดาถามขึ้นระหว่างที่ฐานทัพขับรถไปส่งเขายังที่พักของตัวเอง วันนี้คนตัวเล็กขอกลับมาเยี่ยมกล้าหาญและจะได้ใช้เวลากับเพื่อนรัก จนถึงช่วงบ่าย ฐานทัพเลยตัดสินใจมาส่งและจะมารับกลับเมื่ออันดาเสร็จธุระ พี่ปล่อยให้กำนันรอมานานแล้วเนะ เราควรจะบอกกล่าวผู้ใหญ่ให้เป็นเรื่องเป็นราวสักที ไม่กลัวโดนยิงเหรอ อันดาถามหน้าทะเลน ก็คงต้องยอม ถ้าพ่อตาไม่กลัวว่าลูกชายจะเป็นม่ายอะนะ โอ้ยพูดอะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้เก่งใหญ่แล้วนะในฐานทัพ กลายเป็นอันดาเองที่ต้องเขินจนหน้าแดงไปหมด ไม่มีแล้วฐานทัพคนซึนที่พูดจาสุขุมทำหน้านิ่ง มีแต่คนที่หาเรื่องมาแกล้งอันดาให้อายได้ทุกวี่ทุกวัน เขินบ่อยๆมันก็เหนื่อยนะ หยุดทำหน้าจะชู้ใส่เดี๋ยวนี้เลย จะกลับตอนไหนโทรบอกพี่นะ รู้แล้วจ้า จะใช้งานคุณฐานทัพแบบไม่เกรงใจใครเลยคอยดูเถอะ ไม่ต้องเกรงใจหรอก มันเป็นหน้าที่ของคนเป็นแฟนอยู่แล้ว ขอร้อง ยิ่งเห็นอันดาโอดครวญแบบนี้ คนโตกว่ายิ่งชอบใจใหญ่ ถ้าเขายังทำให้อันดาหัวใจเต้นแรงได้แปลว่าความรักกำลังเติบโตขึ้นทุกวัน โดยไม่ลดน้อยลง ไปไปทำงานได้แล้วครับ เดี๋ยวอันดาโทรหานะ คุณตัวเล็กปล่อยให้คุณแฟนไปทำหน้าที่ของตัวเอง ส่วนขากลับ กล้าหาญก็ใช้เวลาทั้งวันให้หมดไปกับประสบการณ์ไม่คาดฝันที่อันดาเก็บเกี่ยวมาได้ แต่เรื่องน่าหวาดเสียวทั้งนั้นเลย ทั้งเรื่องที่ถูกไล่ยิงบนเกาะและเรื่องรถยนต์ระเบิด ต้นเหตุที่ทำให้พ่อกำนันจับได้ว่าหนีไปอยู่กับผู้ชาย อยากรู้จังว่าคุณเสนาพูดอะไรกับพ่อกำนันน่ะกล้าหาญไปออกมา พระเดิมคิดว่ากำนันโอรานไม่น่าจะยอมให้อันดาอยู่ในบ้านหลังนั้นต่อ แต่ที่ไหนได้ เกมพลิกเพราะพ่อคุยกับพ่อ ส่วนลูกชายยังนั่งหน้าแป้นแหลนไม่ยอมกลับบ้านสักที เราก็อยากรู้เหมือนกัน แต่ไม่กล้าถามหรอกทั้งคุณลุงทั้งพ่อกำนันน่ะเม็ดเยอะทั้งคู่เลยจริงๆ แล้วกับคุณฐานทัพเป็นยังไงบ้าง ไหนบอกว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษ ไม่แต่ต้องให้บุบสลายไง แล้วไงกลายเป็นแฟนกันเฉยเลย แหมเราแพ้ความดีของเขาอะ แล้วไงต่อ เห็นเขาดีหน่อยเลยคว้ามาทำแฟนเหรอ ก็ประมาณนั้น มันไส้วะนี่นะ โอ้ย เดี๋ยวเหอะกล้าหาญ คนตัวเล็กลูบหน้าผากป้อยๆเพราะถูกกล้าหาญดีดเหม่งดังป๊อก อันดานะมีคนชอบเยอะแยะ แต่เจ้าตัวไม่เคยมองใครเลย พอเริ่มทำงานเป็นนักเขียนก็เก็บตัวอยู่แต่ในห้อง จนคนที่มาจีบถอดใจไปกันหมด ไม่คิดว่าสุดท้ายจะกลายเป็นสะใภ้พันล้าน ดีใจที่มีคนคอยดูแลอันดาสักทีแต่ก็อดหมั่นไส้ไม่ได้ ดูทำหน้าเขาสิ มีความสุขมากมั้ง แล้วนี่อันดาจะกลับยังไง ให้เราไปส่งมะ ไม่ต้องจ้า มีแฟนให้มารับจ้า ฮะ อย่าให้มีแฟนบ้างนะ จะอวดเช้าอวดเย็นแม่งทั้งปีทั้งชาติเลย กล้าหาญถอนหายใจใส่เพื่อนรักแบบจงใจ ให้มันรู้ไปเลยว่าเหม็นกลิ่นความรักจะตายแล้ว อ๋อ เราล้อเล่นนะ แต่ฐานทัพมารับอะเรื่องจริงนะ จะว่าไปก่อนกลับบ้านขอกินก๋วยเตี๋ยวเรือป้าสมจิตก่อนได้ปะอยากกินขนมถ้วยใส่กะทิฉ่ำๆอะ เฮ้ย เป็นคุณหนูอันดาแล้วนะ ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือจะดีเหรอ ดีที่สุด อยากกินก๋วยเตี๋ยวใจจะขาด นี่ก็เป็นอีกคนที่ไม่เคยปฏิเสธอันดาได้เลย กล้าหาญพยักหน้าหงึกตามใจเพื่อน ความจริงเขาก็อยากจะออกไปนั่งกินข้าวกับอันดาเหมือนกัน ครั้งก่อนร้านหรูเกินไปจนมือไม้เก้กังไปหมด รอบนี้ขอแก้ตัวด้วยการซดน้ำก๋วยเตี๋ยวดังๆให้สาแก่ใจหน่อยเถอะ ใบหน้ายิ้มแย้มกับท่าทางหัวเราะสดใสของอันดา มักจะทำให้คนยิ้มตามเสมอ รวมถึงคนที่กำลังยืนมองจากอีกฟากของถนนด้วย วันนี้ฐานทัพทำงานเสร็จเร็วจึงไม่อยากเป็นฝ่ายนั่งรอให้อันดาโทรมาหาเอง เขาเลยเลือกที่จะมารอตัวยุ่งจะได้พาไปกินข้าวก่อนกลับบ้าน แต่ที่ไหนได้ อันดาเดินกอดแขนกล้าหาญลงมาจากตึกแถมยังพากันไปนั่งซดก๋วยเตี๋ยวแบบไม่เกรงใจชุดสวยๆที่ตัวเองใส่อยู่เลย ฐานทัพได้แต่ยืนรออยู่อย่างนั้น เพราะคิดว่าเดี๋ยวน้องกินเสร็จค่อยเดินเข้าไปรับ จะได้ไม่ขัดจังหวะเพื่อนฝูงที่กำลังคุยกันอย่างออกรสออกชาติ แต่ที่ไหนได้ อันดากลับออกมาพร้อมกับถุงก๋วยเตี๋ยวถุงใหญ่ นี่เธอซื้อก๋วยเตี๋ยวข้างทางกลับไปฝากคนที่บ้านเหรอ ถ้าพ่อรู้มีหวังโดนหัวเราะใส่หน้าแน่ๆ เลี้ยงแฟนยังไงให้หอบของกินข้างทางกลับบ้าน เดี๋ยวเราไปส่งนะ เฮ้ยไม่ดีมั้ง โทรเรียกคุณฐานทัพมารับได้แล้ว ใกล้แค่นี้เอง เดี๋ยวส่งข้อความไปบอกและเดินกลับมาก็พอดีพี่ทัพมาถึงอ่ะ เจ้าของเสียงเจ้ยแจ้ไม่รู้เลยว่าตอนนี้คนรักที่กำลังรออยู่ ข้ามฝั่งมาเดินข้างหลังห่างกันแค่ไม่กี่เมตรแล้ว ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นโทรศัพท์ของฐานทัพก็สั่น มารับได้แล้วครับคุณแฟน นี่เธอรู้ว่าเขาเดินตามหลังอยู่ต้องโวยวายแน่ๆฐานทัพยิ้มให้กับหน้าจอโทรศัพท์ของตัวเองก็จะเก็บมันใส่กระเป๋ากางเกงเหมือนเดิม ปล่อยให้ทำตามใจอีกหน่อยก็แล้วกัน ฐานทัพเดินตามสองหนุ่มไปเงียบๆจนกระทั่งถึงสำนักงานที่กล้าหาญทำงานอยู่ เพื่อนรักโบกมือร่ำลาแถมยังกอดกันให้เห็นต่อหน้าต่อตาด้วย ในรับปากแล้วว่าจะไม่กอดกันอีกไง กลับไปก็ต้องมีคนโดนทำโทษแล้วล่ะมั้ง หลังจากกล้าหาญตอกบัตรเข้างานเรียบร้อยอันดาก็เดินกลับออกมาอีกครั้งภาพที่เห็นตรงหน้าทำเอายิ้มกว้าง เพราะผู้ชายหล่อๆที่กำลังยืนยิ้มให้คือคนรักของเขาเอง พี่ทำมาเฮ้ยปล่อยนะ ร่างเล็กถูกรวบตัวขึ้นรถตู้ที่ติดฟิล์มมืดสนิททั้งคันไปต่อหน้าต่อตาทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้น อันดา วินาทีนั้นร่างกายของฐานทัพเย็นเฉียบหัวใจบีบรัดอย่างแรงจนแทบล้มทั้งยืน รถตู้คันเดิมพุ่งตรงผ่านหน้าเข้าไปด้วยความเร็วเหมือนภารกิจเดียวของพวกมันคือการลักพาตัวอันดา ฐานทัพวิ่งด้วยแรงทั้งหมดที่มีพยายามตามติดรถคันดังกล่าวแต่ไม่มีทางเลยที่เขาจะวิ่งตามมันทัน คุณทัพ คุณทัพใช่ไหมครับ เสียงของผู้ชายคนดังไล่หลังเป็นกล้าหาญที่ทิ้งงานวิ่งตามออกมาเหมือนกัน และจากสถานการณ์ตรงหน้าทำให้กล้าหาญรู้ทันทีว่าคนที่วิ่งอย่างเอาเป็นเอาตายคือฐานทัพแน่นอน แต่ฐานทัพหยุดไม่ได้เขาตรงไปยังรถยนต์ของตัวเองที่จอดอยู่ข้างทางสตาร์ทเครื่องเร็วเท่าที่สมองจะสั่งงานได้ ผมไปด้วยกล้าหาญกระโดดขึ้นรถทันทีแต่เขายังมองไปข้างหน้าจับจ้องรถตู้ของคนร้ายไม่วางตา ถนนเส้นนี้ต้องขับตรงไปเรื่อยๆครับ ไม่มีซอยแยกย่อยเราอาจจะยังตามทัน ฐานทัพออกรถแล้วมุ่งตรงไปตามทางที่กล้าหาญบอก คุณมาได้ยังไง อันดาเพิ่งส่งข้อความหาเองไม่ใช่เหรอครับ ฉันมารออยู่ก่อนสักพักแล้วแต่ไม่อยากรบกวน ความเร็วของรถยุโรปทำให้มองเห็นท้ายรถตู้อยู่สุดปลายสายตา คุณทัพระวังกล้าหาญร้องบอกในจังหวะที่มีรถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่สวนมาจากบ้านละแวกนั้นพอดี ฐานทัพกดแตรรถดังลั่น ชะลอความเร็วลงเพียงนิดเดียวก่อนจะเหยียบจมคันเร่งอีกครั้ง ไหวไหมคุณ ไหว ขอบใจนะ ตรงนั้นไปทางแยกพวกมันเลี้ยวขวาไปแล้วครับ ฐานทัพพยายามควบคุมรถอย่างมีสติที่สุดแต่ในใจร้อนรนจนแทบจะเป็นบ้าอยู่แล้ว กล้าหาญ หยิบมือถือในกระเป๋ากางเกงให้หน่อย ฮะ เร็วสิ ฐานทัพลดความเร็วลงเล็กน้อยขยับตัวให้กล้าหาญทำตามที่ขอ เขาไม่รู้ว่าคนร้ายมีกันกี่คน ที่หมายของพวกมันอาจจะอยู่กันอีกเป็นฝูงเลยก็ได้แต่เขามั่นใจว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคือไอ้ชั่วสักการินแน่นอน กว่ากล้าหาญจะดึงโทรศัพท์ออกจากกางเกงของฐานทัพได้ก็ทุลักทุเลเอาการ ใครจะคิดว่าเจอกันครั้งแรกก็ต้องมาล้วงกางเกงอีกฝ่ายที่สำคัญผู้ชายคนนี้ยังเป็นแฟนของเพื่อนสนิทตัวเองอีก ฟ้าไม่ผ่าลงมากลางรถก็ดีแค่ไหนแล้ว ได้แล้วครับ ฐานทัพรีบกดโทรศัพท์ต่อกับลำโพงรถทันที ครับคุณทัพ อันดาถูกจับตัวไป ตอนนี้ฉันกำลังขับรถตามพวกมันไปอยู่ นายส่งคนมาตามพิกัดรถฉันได้เลย อย่าลืมโทรแจ้งตำรวจด้วย คุณทัพครับ หลังจากวางสายฐานทัพก็ไม่ละสายตาจากรถตู้คันนั้นอีกเลย ตั้งแต่เกิดเรื่องระเบิดฐานทัพสั่งให้คนติด GPS บนรถยนต์ทุกคันในบ้าน หวังว่าความเฉลียวใจครั้งนี้จะช่วยให้คนของเขามาถึงก่อนที่อันดาจะเป็นอะไรไป รถตู้คันนั้นพยายามจะสลัดฐานทัพให้หลุด แต่เขายังตามติดไม่ยอมถอดใจง่ายๆ ผมว่าแบบนี้ไม่ดีนะ พวกมันคงไม่ยอมหยุดรถถ้าคุณยังเกาะติดแบบนี้ แล้วจะให้ทำไง ฐานทัพตอบอย่างหัวเสีย ปล่อยให้มันทำตามแผนดีไหมครับ แกล้งทำเหมือนโดนมันสลัดทิ้ง และแอบตามไปเงียบๆ แต่ถ้าปล่อยไปแล้วคลาดก็จะทำยังไง กล้าหาญเบิกตากว้างก็จะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังขึ้นอีก พวกมันเลี้ยวเข้าซอยไปแล้ว คุณไม่ต้องตามไปนะ ขับตรงไปเลย หมายความว่ายังไง ซอยนี้มีทางออกทางเดียว เดี๋ยวเราเข้าอีกซอยทะลุไปอีกทางแล้วค่อยขับตามมันไป ผมเชื่อว่ามันต้องลดความเร็วลงแน่ๆ ฐานทัพไม่มีเวลาคิด เขาต้องเชื่อกล้าหาญเพราะมั่นใจว่ากล้าหาญคงห่วงอันดาไม่แพ้กัน ซอยนี้ระยะทางสั้นกว่าซอยนั้นเพราะไม่มีทางโค้งครับ เราจะไปถึงถนนหลักก่อนพวกมันแน่นอน ขอบใจมากกล้าหาญ มันเป็นคำเดียวที่ฐานทัพพูดออกมาได้ ที่ไม่นานรถยุโรปของฐานทัพก็โผล่พ้นปากซอยออกมา จอดหลบมุมตามที่กล้าหาญวางแผนเอาไว้ แต่คนที่นั่งไม่ติดยังคอยชะเง้อมองว่าเมื่อไหร่รถตู้ของคนร้ายจะออกมา อันดา เสียงคลั่งแผ่วเบาทำให้กล้าหาญรับรู้ได้ถึงความร้อนใจของอีกฝ่าย แต่เขาไม่รู้จะปลอบฐานทัพยังไง ได้แต่ขอบคุณที่เขาเป็นห่วงอันดามากขนาดนี้ แล้วก็เป็นตามที่กล้าหาญคาดเอาไว้ รถตู้ของคนร้ายขับออกมาจากซอยด้วยความเร็วที่ช้าลง พวกมันน่าจะคิดว่าสลัดพวกเขาหลุดแล้ว ถึงลดความเร็วลงมาในระดับที่ปลอดภัยขึ้น ครั้งนี้ฐานทัพเว้นระยะห่างพอสมควร เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายผิดสังเกต มือทั้งสองข้างกำพวงมาลัยแน่น ในหัวจินตนาการได้แต่เรื่องร้ายๆ อันดาจะถูกทำร้ายร่างกายหรือเปล่า น้องยิ่งไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบง่ายๆอยู่ด้วย รถตู้คันเดิมขับออกไปถึงชานเมือง พวกมันเลี้ยวเข้าไปในซอยแคบๆที่เต็มไปด้วยต้นไม้รกครึ้มสองข้างทาง คุณทัพคิดว่าพวกมันใกล้จะถึงที่หมายหรือยัง ไม่แน่ใจ แต่ซอยเปลี่ยวแบบนี้ฉันคงต้องขับช้าลง ไม่อย่างนั้นพวกมันต้องเห็นเราแน่ นี่เป็นซอยตันครับ นายรู้ได้ไง ผมเห็นป้ายตอนที่เราขับเข้ามาได้แป๊บหนึ่ง ถ้างั้นก็ที่นี่แหละ ลงมาได้ละ ตัวเท่าเมฆแต่ฤทธิ์เยอะชิบเป๋ง หนึ่งในคนร้ายลากอันดาลงจากรถตู้โดยไม่สนใจว่าคนตัวเล็กจะเซถลาจนเกือบล้มยังไง ปล่อยนะเว้ย จับฉันมาทำไมแกเป็นลูกน้องของไอ้สักการินใช่ไหม รู้ก็ดีละหุบปากแล้วเข้าไปข้างในถ้าไม่อยากเจ็บตัว เก่งจริงก็แก้มัดดิวะตัวใหญ่กับยักษ์แต่รังแกคนอ่อนแอกว่าหน้าตัวเมชัดๆเลยไอ้ สมุนของสักกรินอีกคนเดินมาจากด้านหลังพร้อมกับแปะเทปกาวบนปากของหนุ่มน้อยเพศรองอย่างไม่เกรงใจ ตั้งใจจะโปะยาสลบไอเด็กนี่ก็ดิ้นจนผ้ากระเด็นหายไปไหนไม่รู้ แถมยังจิกผมจนร่วงติดมือเล็กๆไปเป็นกำด้วย กว่าจะหาเทปมามัดมือได้เล่นเอาเหนื่อยกันไปหมด มากันทั้งสามคนถ้ายังเอาเด็กนี่ไม่อยู่รู้ถึงไหนอายเขาถึงนั่น ถ้าคิดออกก่อนหน้านี้คงเอาเทปอุดปากไปแล้วไม่ปล่อยให้ไอตัวเท่าเมี่ยงกลดากันจนหูชาตลอดทางแบบนี้หรอก แหกปากไปก็เปล่าประโยชน์ ช่วยไม่ได้นะ อยากเป็นคนสำคัญของไอ้ฐานทัพก็ต้องเจอแบบนี้แหละ เสียงกวนประสาทของนายสักกรินดังขึ้นตอนที่ลูกน้องจับอันดาแบกพาดบ่าเข้ามาในโกดังร้างที่เขาใช้เก็บสินค้ามาก่อน ถ้าไม่ใช่เพราะไอ้ฐานทัพที่นี่จะเต็มไปด้วยสินค้าที่มีมูลค่ามหาศาล ความแค้นนี้สักกรินไม่มีทางลืมมันไปได้แน่นอน อีกเดี๋ยวฉันจะตามฐานทัพมารับตัวแก ไม่สิ น่าจะมารับศพมากกว่า หรือกูต้องทำศพไปทั้งสองคนวะ <laughs> ลูกน้องสวะหัวเราะตามนายเหมือนหมาที่หอนตามกัน ความจริงอันดาเองก็กลัวเหมือนกัน แต่มันทั้งกลัวทั้งโมโหจนหน้ามืดเสียงดังไว้ก่อนจะได้ข่มขวัญศัตรูได้ แต่ตอนนี้ถูกมัดมือปิดปากแถมยังถูกมัดกับเสาอีกต่างหาก เขาไม่อยากให้ฐานทัพเห็นตัวเองในสภาพนี้เลย อย่ามาช่วยอันดาเลยนะ อย่าต้องเป็นอะไรเพราะอันดาเลย มาแสบหน้าดูเลยนะนายกัดพวกผมเป็นรอยเขียวเลยเนี่ย ดูเป็นหมาเลยเหรอคุณอันดา สักกรินจับบีบแก้มอันดาจนเจ็บไปหมดแต่ไม่มีทางที่อันดาจะร้องขอให้สงสารหรอก จ้องหน้าฉันเหรอ หรือต้องควักลูกตาออกด้วยจะได้เลิกทำตัวเก่งสักที เขาสะบัดหน้าเล็กๆทิ้งอย่างแรงจนหัวของอันดากระแทกเสาถ้าหลุดไปได้ขอเตะคืนสักหน่อยเถอะ อันดาจ้องหน้าสักกรินเขม็งไม่เคยมีใครกล้าทำกับลูกกำนันโอรายขนาดนี้ ถ้าพ่อรู้จะเป็นห่วงแค่ไหนนะอันดาจะได้กลับไปเจอพ่ออีกหรือเปล่า ไม่สิ ไม่มีเวลามาคิดอะไรไร้สาระแบบนี้หรอก อันดาเริ่มมองไปรอบๆขณะที่สักกรินหันไปคุยกับลูกสมุนของตัวเองแทน โทรหาไอ้ฐานทัพบอกว่าถ้าอยากเจอแฟนมันตอนที่ยังหายใจก็ให้เอาเงินมา50 ล้าน ไม่ดิ100 ล้านดีกว่า บอกด้วยว่าฉันรอไม่นานนะ ถ้ารอจนง่วงมันอาจจะไม่ได้เจอแฟนมันอีกเลยก็ได้100 ล้านงั้นเหรอฝันไปเถอะไอ้ชั่ว โกดังร้างแห่งนี้แทบไม่มีอะไรเลยนอกจากเสาค้ำหลังคาที่ตั้งห่างกันเป็นระยะ ที่มุมอาคารมีลังกระดาษที่ยังไม่ได้ใช้เรียงไปตั้ง พื้นที่ว่างเปล่าเหมือนเพิ่งขนของที่เก็บไว้ออกไปจนหมดเมื่อไม่นานมานี้ ถ้าให้อันดาลองเดา ที่นี่คงเคยเก็บของผิดกฎหมายมาก่อนแน่ๆ แฟนแกอยู่กับพวกฉัน เอาเงินสด100 ล้านมาไถ่ตัวมันซะ มาให้เร็วละก่อนที่อันดาของแกจะเหลือแต่ชื่อ ผู้คนเลว อันดาได้ตะโกนด่าในใจพลางภาวนาให้ฐานทัพอย่ามา เดี๋ยวอันดาจะหาทางออกไปหาพี่ทัพเอง อย่ามานะ ห้ามมาเด็ดขาด มือเล็กๆพยายามบิดไปมาให้เทปที่พันออกคลายตัว อย่างน้อยเธอเอาเทปบ้าๆนี่ออกได้ เขาก็หาทางแกะเทปที่เหลือได้ง่ายขึ้น ขอแค่เป็นอิสระ อันดาจะหาทางหนีออกไปให้ได้เอง ไอเด็กนั่นมันยุกยิกยุกยิกอะไรวะ มึงไปดูดิ สักกรินสั่งลูกน้องให้ตรวจความเรียบร้อยของเด็กเพศรองตรงหน้าอีกครั้ง ไอ้โง่เอ้ย นายดูมาสิ พยายามแก้มัดจนมือแดงหมดเลยอะน่าสงสารจังเลยนะคุณหนู เสียงหัวเราะของฝูงหมาวัดดังขึ้นอีกครั้ง ถ้าไม่ถูกปิดปากไว้อันดาคงกัดจมูกมันให้ขาดไปแล้ว ดูมองเข้า น่ากลัวจนผมตัวสั่นเลยครับ พวกมึงอย่าทำให้สินค้าเสียหาย เพราะถ้าไอ้ฐานทัพมาถึงและเห็นเมียมันบาดเจ็บแล้วก็ มันคงฆ่าพวกเราตายกันหมด สกรินควักปืนที่เหน็บไว้ในกางเกงออกมาลูบเหมือนคนโรคจิต ถ้ามันรอดจากไอ้นี่ไปได้นะ ความกลัวที่พยายามสะกดกลั้นมาโดยตลอดพังทลายลงในชั่วพริบตา พวกมันมีปืน ทำไมถึงไม่คิดถึงเรื่องนี้เลยนะ อันดาดิ้นมากกว่าเดิม เขาอยากหลุดออกไปจากตรงนี้ ไม่อยากให้ฐานทัพต้องเป็นอันตรายเพราะตัวเองเลย โธ่ น่าสงสาร กลัวปืนด้วยเหรอคุณหนู อยากจะพูดอะไรไหม ฉันจะให้เธอฝากคำพูดสุดท้ายไว้ก่อนที่ผัวจะมารับศพกันแล้วกัน โอ้ย เทปที่ปิดปากอยู่ถูกกระชากออกอย่างแรง มันไม่ได้อยากให้เขาพูดประโยคสุดท้ายหรอก แค่อยากทำให้เขาเจ็บ จะได้ทับถมสนุกปากสนองความสะใจของตัวเองต่างหาก ฐานทัพไม่มาหรอก ฉันกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกัน ที่แกเห็นก็แค่ละครฉากหนึ่งเท่านั้นเอง คิดว่ากูโง่หรือไงฮะเฮ้ย ผิวขาวเนียนขึ้นริ้วสีแดงจัดเป็นรอยชัดตามแรงตบของสักกริน แต่อันดาไม่ร้องสักแอะ แม้จะรู้สึกถึงรสสนิมขาวที่คล้าคลุ้งในโพรงปากของตัวเอง เก่งแต่กับคนไม่มีทางสู้ เก่งจริงปล่อยฉันออกไปซิวะ ปล่อยให้โง่เหรอ มึงยังต้องเป็นตัวล่อให้ฐานทัพมาที่นี่ ไอ้ชั่ว แกหนีไม่พ้นหรอก ถึงจะฆ่าฉันกับฐานทัพได้ แต่คุณเสนาไม่มีทางปล่อยแกไว้แน่ ปากนี้ไม่ตกเลยนะ กูละชอบจริงๆไอ้ลูกหมาพยศแบบมึงเนี่ย อยากรู้ว่าจะทนมือทนตีนได้อีกสักแค่ไหนกัน รองเท้าหนังเงาวับ จงใจเตะเข้าที่ท้องของอันดาเต็มแรง แค่ครั้งเดียวอันดาก็แทบจะรับไม่ไหวแล้ว แต่สักกรินดูเหมือนจะไม่หยุดแค่นั้น เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของอันดาดังขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่มีใครคิดห้าม อันดาไม่เก่งเลย มันเจ็บจนแทบจะทนไม่ไหวแล้ว หยุด เสียงของฐานทัพนี่ มาทำไม พี่ทัพมาที่นี่ทำไม เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 24 นะครับ โอ้โห แล้วบอกกลัวจะสินค้าเสียหาย ซ้อมไม่พักเลย <laughs> สามีเขาเห็นเต็มสองตาเลยเนี่ย โดนหนักแน่งานเนี่ย ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน Somethingsblue ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแป
สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง ยัง กินข้าวยัง ยัง อาบน้ำยัง ยัง จะนอนยัง ยัง ดูคลิปยัง ยัง กดไลค์ยัง ยัง กด sub ยัง ยัง กดดิ่งยัง ยัง จะกดยัง ยัง เออไม่ต้องกด